ยังอยู่ไหมครับ ยังอยู่ไหมครับ เรียบร้อย เฮ้ เจ้ากบนาครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ไม่เจอกันนานครับ ช่วงนี้ ฝนตกทุกวันเลยครับ นี่วันนี้ก็เหมือนกันครับ ยังไม่หยุดครับ ค่ำแล้ว มันจะแรงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาไฟไปส่องกบดูครับ นี่ยังไม่หยุดครับ รู้สึกว่าเสียงกบก็จะร้องแล้วครับ กลางทุ่งนา เดี๋ยวรอฝนซานิดนึงครับ ครับ ตอนนี้เริ่มหยุดแล้ว เดี๋ยวผมเดินลงไปทุ่งนาก่อนครับ นี่ระหว่างทางครับ ไม่ใช่แค่ผมครับ พี่เขาก็มาด้วยครับ นี่ครับ ออกมาหากบเหมือนกันครับ ตรงนี้ปล่อยให้พี่เขาครับ เดินตามคณะมา เจออีกตัวแล้วครับ ตัวอะไรไม่รู้ครับ เขียดตะปาดหรือเปล่านะ เก็บก่อนครับ นี่ ไม่โดดด้วย นิ่งเลยครับ เจ้าปูนาก็ขึ้นมาเหมือนกัน เฮ้เฮ้โอ้วิ่งเลยครับ โอ้โห อย่างไว ลงไปข้างล่างแล้ว นี่ตรงนี้เห็นตัวครับ อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวผมงมดูก่อนครับ เรียบร้อย โอ้โห เจ้ากบนาครับ ลงไปอยู่กับเพื่อนในกระสอบเลย ได้มาก่อนตัวหนึ่งแล้วครับ โอ้โห โดดใหญ่เลยครับ เดี๋ยวหุบไว้ก่อน ดูปลาจะขึ้นมาด้วยครับ ปลาบืนครับ นี่อุปกรณ์การจับปลาบืนของผม นี่เห็นตัวแวบ ตรงนี้มีตัวครับ มีตัวด้วยครับ เดี๋ยวผมจะงมครับ ใกล้ๆเลยครับ อะไรนะอุ้ย ไม่ใช่แล้วครับ อันนี้ไม่ใช่กบแล้วครับ เกือบไปแล้วครับโอ้โห ปล่อยให้พี่เขาอยู่ตรงนี้แหละ โอ้โห เกือบเย่แล้วครับ นี่ตรงนี้มีตัวครับ เขียดครับ เขียดอีโม่ครับ เรียบร้อย พี่เขาก็ไปอีกแล้วครับ โอ้โห จะเยอะไปไหนครับ ตรงไหนพี่เขาก็จองกันหมดแล้วครับ นี่มาตรงนี้ครับ อยู่ตรงหญ้าครับ หนึ่งตัว นี่ครับ สองตัว สามครับ ตัวนี้ครับ มีอีกตัวครับ โอ้โห ตัวนี้สงสัยขี้เกียจครับ ขี่หลังเพื่อนด้วยครับ โอ้โห ไม่อยากจะเดินเองครับ แหม นิ่งเลย เดี๋ยวผมเดินมาอีกที่หนึ่งพี่ ฮะ อะไรครับ เขียวเขียวครับ โอ้โห ตาแป๋วเลยครับ สวย อุ้ย โอ้โห กระโดดกัดกล้องผมอีกครับ ไปที่ฟ้าครับพี่ ครับ นี่ตรงนี้มีกบครับ ดึกแล้ว เริ่มเยอะครับ นี่ครับ ลองหาคู่กันใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวขอดูพฤติกรรมเขาก่อน แล้วค่อยเก็บครับ นี่แห ตัวนี้ก็ขี้เกียจเหมือนกันครับ ขี่หลังเพื่อนอีกแล้ว ไม่อยากจะเดินเองอีกแล้วครับ แช่น้ำสบายเลยครับ นี่ มียานเพื่อนออกอีกครับ ขี่หลังกูทำไมเนี่ย อุ้ย หันมามองผมอีกครับ เดี๋ยวผมจับให้เป็นดาราเลยครับ มีงูหรือเปล่า ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ หนีผมแล้วครับ ตอนนี้ จะตามลงไปดีไหมครับ เดี๋ยวผมจะตามไปเอาหรือเปล่า โอ้โห มาอีกแล้วครับ ตัวนี้อย่าไปหยองครับ ผมนี่ นิ่งเลยครับ พี่เขาจองอีกแล้วครับ ตัวนี้ โอ้โห จุดนี้ก็ไปใกล้ไม่ได้ครับ พี่เขายึดพื้นที่ไปแล้วครับ กบก็เยอะด้วย โอ้โห ได้แค่ยืนดูครับ ตัวนี้อันตรายมากนะครับ น้องๆหนูๆดู อย่าเข้าใกล้เป็นเด็ดขาดเลยครับ อันตรายถึงชีวิตเลยครับ ตัวนี้งูสามเหลี่ยมครับ โอ้โห เบลเลอร์เลยครับ นี่ครับ กบก็จะอยู่แถวแนวนี้ครับ เยอะ พี่เขาก็จองพื้นที่แล้วครับ ทำไงได้ครับ จุดนี้บริเวณมันทำเลดีครับ โอ้โห กะจะได้กบ เจอขาใหญ่มายึดหมดแล้วครับ ผมนี่ขยับไม่ได้เลยครับ เขาจะตามไฟนะครับ งูประเภทนี้ โอ้โห เบ้อเร่อเลยครับ เท่าแขนเลยครับ ใหญ่มาก ไปเถอะพี่ ผมอยากจะกลับบ้านแล้ว ไม่ไหวแล้วครับ พี่เขาก็จองที่ครับ โอ้โห ยังไม่ยอมไปเลยครับ เสียวเท้าเลยครับ เพราะว่าใส่รองเท้าแตะมาครับวันนี้ กลับบ้านดีกว่าครับ นี่ครับ กบของเรา นี่มีเห็ดเผาะด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับผม